ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ສາວໂບຍັງຕິດພາລະກິດຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັດເຄື່ອງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າສາວໂບກໍຄິດຮອດພີ່น้องຫຼາຍຫຼາຍ ບໍ່ມີຄລິບຊິລົງພີ່น้องเอ้ย ยังคาตัดเครื่องตัดของหยิบเครื่องให้ลูกค้าอยู่พี่น้อง สาวโบสิมาซอยเสื้อ สิมาลมกับพี่น้องนำเนาะ เอาคลิปสั้นๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ภารกิจก็หลาย ติดภารกิจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
สาวโบสิอันนั้นซอยเสื้อ กำลังซอย ห่างหายเป็น10กว่ามื้อเนาะพี่น้องเนาะ 10กว่ามื้อที่สาวโบบ่มีคลิปลง สาวโบกะตัดเครื่องแหน่ ขายเด็กแหน่ ขายหวยแหน่พี่น้องสาวโบขายหวยออนไลน์ ขายหวยออนไลน์แหน่ยามแลง เพราะว่าอยู่ทางสปป.ลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อพี่น้องฝั่งไทยก็เข้ามาเบิ่งสาวโบนำ กะหวยนี่จะออกทุกๆวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์เนาะพี่น้อง นั่นแหละที่ว่าสาวโบบ่มีเวลาเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดคลิป สิไปเลาะหั้นเลาะนี่ สาวโบก็อยากพาพี่น้องเลาะอยู่พี่น้อง ก็ภารกิจมันหลาย สาวโบก็นั่งฟังเพลง ติดภารกิจแหน่ คันว่าสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่อยๆว่าโอ้ยสาวโบติดภารกิจหยิบเครื่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ย้านพี่น้องเบื่อเนาะสาวโบก็เลยบ่เฮ็ดคลิปลง แต่ว่านี่มันก็หลายมื้อแล้ว หลายมื้อแล้ว เฮาก็สิมาเว้ากันจักหน่อยลมกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ พอให้หายคิดฮอดคิดถึง สาวโบตัดเครื่องก็บ่เก่งดอกพี่น้อง พอเลี้ยงตัวเองได้ บ่ถึงขั้นว่างามดอกพี่น้อง ผู้ใดเขามักฮักในฝีมือ มักในฝีมือสาวโบเพิ่นก็มาตัดนำ สาวโบซอยเสื้อพี่น้อง ตัดเสื้อไปการตามลูกค้าเพิ่นสั่ง ສອຍຄິດວ່າຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ນີ້ ເພາະວ່າຢ້ານວ່າລູກຄ້າເພິ່ນຊິມາມື້ອື່ນ ຢ້ານເພິ່ນຊິມາເອົາ ກໍເລີຍຟ້າວແລ້ວ ວຽກສາວໂບກໍຫຼາຍຊ່ວງນີ້. ມື້ນີ້ກະເປັນມື້ວັນສຸກ ສາວໂບກໍຊິໄປຂາຍເດກຕິນີ້ ຈັກໜ່ອຍ 4 ໂມງ 4-5 ໂມງນີ້ແຫຼະ ສາວໂບກໍຊິອອກໄປຂາຍເດກຢູ່ຂ້າງນອກ. ສອຍເສື້ອຕໍ່ໄປ. ສາວໂບເຮັດງ່າຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເດີ. ສອຍແລ້ວກໍແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໜ້ອຍດຽວ ສອຍງ່າຍໆ ຕາມຄູເພິ່ນສອນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຍາກດອກ ຖ້າສາວໂບມີໂອກາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລາງເທື່ອເສື້ອໂຕນັ້ນຫັ້ນ ລູກຄ້າເພິ່ນຝາກມາເອົາແລ້ວ ສາວໂບກໍຖ່າຍຮູບໄວ້ຢູ່ດອກ ວ່າຈະໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ໂຕເປັນກະໂປງສີຟ້າ ຫຼືວ່າສີນ້ຳເງິນນະພີ່ນ້ອງ ເອີ້ນວ່າສີຫຍັງ ສີກົມ ວ່າຊິເອົາລົງແບບ ເຂົາເອີ້ນວ່າຊຸມຊົນອີ່ສັງນີ້ແຫຼະ ຢູ່ໃນຢູທູບນະພີ່ນ້ອງ ໃນຊ່ອງຂອງເຮົາ ເຮົາຈະຄິດໃສ່ຊຸມຊົນເນາະ ແຕ່ວ່າສາວໂບບໍ່ໄດ້ຜ່ານ ບໍ່ທັນໄດ້ຜ່ານ ບໍ່ທັນໄດ້ສ້າງລາຍໄດ້ນະ ຍັງຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນບໍ່ທັນໄດ້ຜ່ານກົດຂອງຢູທູບ ສາວໂບເລີຍລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງບໍ່ໄດ້. ສາວໂບວ່າຊິເອົາລົງເປັນຮູບພາບຊື່ໆ ມັນກໍເລີຍເອົາລົງບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າສາວໂບກໍຕັດຕໍ່ບໍ່ທັນເປັນດອກ ກຳລັງຮຽນ ກຳລັງແອບເຮັດໄປນຳ ແອບຖ່າຍນຳ ແອບຕັດຕໍ່ນຳ ເພາະວ່າສາວໂບເຮັດເອງ ເຮັດບໍ່ທັນເປັນ. ນີ້ສາວໂບກໍຖ່າຍໃນໂທລະສັບ ຕັດໃນໂທລະສັບ ແລ້ວກໍລົງເລີຍ. ສາວໂບກໍບໍ່ທັນໄດ້ຮຽນ ກໍຮຽນຮູ້ໃນຢູທູບນຳ ທີ່ວ່າເຂົ້າໄປເບິ່ງ ທີ່ວ່າເພິ່ນສອນວ່າວິທີຕັດຄລິບ ວິທີລົງຄລິບ ວິທີໂຫຼດຫັ້ນໂຫຼດນີ້ມາຈັ່ງໃດມັນຊິໄດ້. ບັດນີ້ສາວໂບກໍບໍ່ທັນໄດ້ມີລາຍໄດ້ໃນຢູທູບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວໂບກໍເຮັດບໍ່ທັນເປັນປານໃດແດ່ ແລ້ວກໍເຮົາຊິໄປອີ່ສັງ ຄືໂລໂກ້ຕັດຄລິບ ສາວໂບກໍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່ານັ້ນເນາະ ບໍ່ສາມາດລົບໂລໂກ້ອອກໄດ້ ວ່າເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຜ່ານກົດກະຕິກາຂອງຢູທູບ.
แล้วแหละพี่น้อง นี่สาวโบเฮ็ดแล้วแล้ว สาวโบสิให้เบิ่งว่าสาวโบตัดเสื้อแนวใด กะคนที่ว่านี่ก็บ่ตุ้ยบ่จ่อยดอกพี่น้อง คอฮาวาย นี่คอฮาวายแนวนี้ สาวโบสิแขวนให้เบิ่งสาวโบบ่มีหุ่น หุ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย กำลังสร้างโต เก็บเงิน มื้อนั้นลูกค้ามาแปลงเครื่อง มื้อวันนั้นน่ะ โอ้ย สาวโบก็ค้าขายเลขบ่จักสิแปลงเครื่องสาวโบจนสั่นขาก็จนสั่น จักแม่นสั่นอีสังจักแม่นสั่นย้านบ่ทันเขาจักแม่นสั่นขายเลขอีสังแหน่ มัน จนว่าบ่าวเขียวหายว่าจะสิรวยบัดนี้ล่ะโบเอ้ยว่าซั่น จะสิรวยบัดนี้ล่ะสาวโบเอ้ย คือว่าพี่ดามนี่แหละอิหยังก็อยากได้ว่าซั่น เนาะ เฮาก็อยากเอาใจลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ ข้อนี้ งามบ่พี่น้อง คอฮาวาย ป้าย เสื้อนุ่งไปการได้พี่น้องไปตัด ลูกค้ามันมาตัดนำ สาวโบเขาคอบ่งามดอก ดีดก็ยังบ่ทันได้เรียบซ้ำนี่ สาวโบอยากได้เตารีดใหม่อยู่นี่สาวโบยังใช้เตารีดรุ่นนี้แต่ว่ามีแผ่นดีดเฮา คันบ่อนามัยนี่ก็ ลำปื้อๆ ทางหน้า แม่ ลมกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง มาฮอดนี้สาวโบก็สิ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย